ทุเรียนจ้า วันนี้มากินทุเรียน มอเตอร์ไซค์ก็ได้ นานๆกินทีค่ะ เดือนหนึ่งสักสองครั้งเนาะ นี่จ้ะ หมอนทองจ้ะ ก็ราคาแล้วแต่หลากหลายเนาะ เราก็ค่อยๆดูไป อันไหนพอที่จะซื้อได้เราก็ซื้อ เพราะว่าราคาเขาไม่เหมือนกันจ้ะ บางที่ก็กิโลหนึ่ง 180 บางที่ก็ 150 บางที่ก็ 130 แล้วไป อันนี้ 120 ค่ะ <laughs> เลือกหน่อยเลือกหน่อยเนาะ นานๆกินที นี่จ้ะ เดี๋ยวสามีก็จะกินด้วย เดี๋ยววิมลจะไปนั่งกินใต้ต้นไม้จ้ะ เดี๋ยวให้สามีแกหยิบออกไปกินก่อน โอเคค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวมากินด้วยกัน นี่จ้ะเพื่อนๆ แบ่งแล้ว อันนี้ของสามี เอ้ย แกชอบอยู่นะคะ อันไหนถ้าหวานๆ กรอบๆ เนาะ ชอบ แต่ถ้าเละๆ กินแปลกๆ นิดนึงไม่เอา สามี อันนี้ของภรรยา <laughs> ภรรยาต้องเอาเยอะหน่อย นี่จ้ะ มาค่ะ ไปกินด้วยกันเลย Come on, come on. <laughs> Das ist Stinkflug. โอ้ย Fliege. Komm, esse mit mir. มาค่ะทุกคน อุ๊ย ตกใจ เป็นแมลงวัน มากินทุเรียนด้วยกันค่ะ ทุเรียนหมอนทอง คนก็ชอบ แมงวันก็ชอบนี่ค่ะ มาจ้ะ มากินด้วยกัน นี่ เขาเรียกอะไรนะ ดอกใหญ่ๆเลย กินใต้ต้นจำปีจ้ะ น่าจะเป็นจำปีนั่นแหละ ต้นใหญ่จ้ะ จำปี มาค่ะ มาค่ะ <laughs> อร่อยค่ะ ก็จะกะเอาประมาณเดือนหนึ่งกินสักสองครั้งเนาะ ช่วงนี้หน้าทุเรียนค่ะ ทุเรียนเยอะ บอกแกให้เอากรอบนอกนุ่มใน แกก็บอกว่ากรอบนอกนุ่มในจะหายากช่วงนี้ เพราะว่ามันช่วงทุเรียนเยอะเนาะ แล้วมันก็สุกไล่ๆกัน มันก็จะหมดช่วงแล้วด้วย มาจ้ะ โอ้ย แมงวัน กินฉลองบ้านใหม่จ้ะ <laughs> บ้านเข้ามาอยู่ใหม่ ไม่ใช่บ้านใหม่ บ้านเช่านะจ้า บ้านของตัวเองยังไม่มีหรอก มาค่ะทุกคน มานะคะ ลูกๆ มานะคะ น้องออน น้องสุมาเด้อ พี่ยุทธมาเด้อ มานะคะทุกคน เรียกทุกคนนะคะ ป้าไก่บายอินเดีย เพื่อนรุ่ง in Austria นะคะ มาเด้อ มาค่ะทุกคน เรียกทุกคนเลยนะคะ รักทุกคนเรียกทุกคนเหมือนกันค่ะเนาะ เรียกเป็นคน เป็นชื่อๆนะจำไม่ได้หรอก โอ้ย <laughs> ขนาดเบอร์มือถือตัวเองยังจำไม่ได้เลยค่ะ โชคดีที่ยังจำว่า ตัวเองอยู่บ้านไหน เข้ามาถูกบ้าน <laughs> อีกนิดหน่อยคงจะลืมเหมือนกัน มาค่ะมา คือกินอย่างนี้ก็ไม่ค่อยสะดวกเนาะแมงวันก็จะ มากวน ได้ยินไหมคะจักรจันทร์ เดี๋ยวให้ผักโตกว่านี้ก่อนค่ะ ปลูกแซมไว้ตรงรั้วบ้านให้โตกว่านี้หน่อยก่อนเดี๋ยวจะถ่ายผักให้ดู แต่ในบ้านวิมลอาจจะไม่ถ่ายเนาะเพราะว่า เนาะขอเป็น <laughs> ส่วนตัวหน่อยค่ะเนาะ นี่จ้ะไม่มีอะไรหรอกแต่ก็ไม่อยากจะถ่ายเนาะถ่ายข้างนอกดีกว่า นี่จ้ะมาเด้อมาเด้อทุกคน แมงวัน อยู่เมืองนอกหิวเหลือเกิน บางครั้งซื้อกินก็ แพงก็แพงแต่ว่ารสชาติเนี่ยทำให้เราแบบเสียความรู้สึก นะมันของธรรมดาเพราะว่า ผลไม้พวกนี้เป็นผลไม้เมืองร้อนเนาะ ถ้าส่งไปไกลๆก็อาจจะสุกไม่ทันก็ต้องส่งไปก่อน ทีนี้ก็รอแค่ว่า โชคดีหรือโชคไม่ดีเท่านั้นแหละเวลาซื้อกินว่าจะ ได้ สุกหวานไหมหรือว่าจืดชืดเนาะอันนี้หวานแน่นอนค่ะบ้านเรา มาอยู่บ้านเรากินให้หนำใจจ้ะ แมงวันเห็นไหมคะแมงวันก็ชอบเนาะ ตรงจุดที่วิมลอยู่นะคะ อาหารการกินเดินไปถึง5 นาทีค่ะ ร้านข้าวกงข้าวแกงร้านผลไม้เดินไปได้ค่ะไม่ต้องใช้รถเลย อยู่ไม่ไกลฉลอง หนึ่งวัน ได้กินแบบนี้ก็คิดถึงลูกๆอยากให้เขาได้กินด้วย เดี๋ยวสักวันก็คงได้กลับมาอยู่กับแม่เนาะมาอยู่เมืองไทย ทีนี้เขาก็กินน้ำใจ อยากกินอะไรก็กิน ทนลำบากเอาหน่อยนะลูกนะ กลับมาอยู่บ้านเราจะได้สบาย สู้นะคะทุกคน อยู่เมืองหนาว ช่วงนี้โควิด ไปไหนมาไหนก็ลำบากเนาะ สู้ๆค่ะ พร้อมเมื่อไหร่กลับมาอยู่บ้านเรา อาหารการกินสมบูรณ์ ถึงจะอยู่ในช่วงโควิดแค่ไหน มีพื้นที่เล็กๆ ปลูกผักปลูกหญ้ากินสบายค่ะ บ้านเรา ไม่เหมือนกับเมืองหนาวเนาะ อากาศร้อนสั้น อร่อยมากเลย หมูหมูหมูขอโทษนะคะ เพราะว่าถือ ไม่มีโต๊ะตั้ง โอ้แมงวันก็กวน Yes ยอ <laughs> กินก่อน นี่จ้ะ กินหมดแล้ว เหลือแต่เรา Komm, Mami, Papi, kennst du Stinkfrucht? <laughs> Europäer nicht kennen. Normal, nicht kennen. นั่งข้างนอกเย็นสบายจ้ะ ช่วงนี้ฝนตกเย็นหน่อย เสียงจักจงจักจั่นฮะ ขอปิดคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะ จัดการให้หมดค่ะ เพราะว่าถ้ากินหมดนี่วิมลเอาเวลาเยอะมาก <laughs> เนาะ อร่อยค่ะ อร่อย หวาน หวาน กลิ่นค่ะสุดยอด กลิ่นแบบนี้ก็โอเค แต่ถ้าเขาสุกงอมเนี่ยจะฉุนเนาะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมให้กำลังใจ เดี๋ยววิมลก็จะตามไปส่งกำลังใจให้ทุกคนค่ะ บางท่านอาจจะรอหน่อยเนาะแต่ว่า ไม่ลืมกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งนอกและใน YouTube